สุตังเอกังสมยังภควาปาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิกทาเยตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปะปะชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุขังมสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโพตุชนิโกอนริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโขอนริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติทังโคปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิฉันนรปฏิตัม
ปิทุก
ขังสังขิเตนะปัญจุปาทานัขันธาทุกขา
อิทังโข
ปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจ
จังยายัง
ตัณหาโพโนภาวิกานันทิราคสหคตาตัตรา
ราภินันทินีไสยติทางกามตัณหาภวตัณ
หาวิภวตัณหาอิทังโขปนาภิกขเว
ทุกขนิโรโธอริ
ยสัจจัง
โยตัสสะ
เยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโธ
จาโค
ปฏิเนสโคโมติอนาลโยอิทังโข
ปนาภิก
ขเวทุกข
นิโรธคามิ
มินีปฏิปทาอริยสัจ
จังอายเมวะ
อริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิ
สัมมา
สังกัปโปสัมมาวา
จาสัมมา
กัมมันโตสัมมาอาชีโว
สัมมา
วายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
ทังทุกขังอริยสัจจันติเม
ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปา
ทิญาณัง
อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง
ทุกขังอริย
ยสัจจัง
ปริญญายัน
ติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง
ทุกขังอริย
สัจจัง
ปริญญาตัน
ติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุทปา
ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
อิทังทุกขสมุ
ทโยอริยสัจจัง
ติเมภิก
ขเวปุเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุทปาทิญาณัง
อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
ตังโข
ปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจ
จังปหา
ตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
ตังโข
ปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง
ปหิ
นันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเม
สุจักขุง
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา
อุทปาทิ
อาโลโกอุทปาทิ
อิทังทุกขนิโรโธ
อริยสัจ
จันติเม
ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุทปาทิญาณัง
อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
ตังโข
ปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง
สัจจิกา
ตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุทปา
ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
ตังโข
ปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง
สัจจิก
ตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุทปาทิญาณัง
อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
อิทังทุกขนิโรธ
คามินีปฏิปทาอริยสัจ
จันติเม
ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุทปาทิญาณัง
อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินี
ปฏิปทา
อริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเปอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสสมณพรัมมณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโกเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาตาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสสมณพรัมมณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาทิตานิปุนาภโวติภโวจะภะคะวาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมินจามนวยากรณัสมิงปัญญมาเนอายาสมโตโกนทัญญาสวิรชังเวตมลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภะคะวตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังอวัตติยังอปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพรัมมปาริสัจจาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพรัมมปาริสัจจานังเทวานังสัทธังสุตวาพรัมมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพรัมมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัปปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสสราเทวาสัทธมนุสาเวสุงอาภัสสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกินนกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุภกินนกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหะพลาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเวหะพลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอวิหานังเทว นังสัทธังสุตวา
อัตตปา
เทวาสัตตมนุสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสัทธังสุตวา
สุทัส
สาเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวา
สุทัสสี
เทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวา
อัคนิทกา
เทวาสัทธมนุสาเวสุง
เอตัมภควตา
ปาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเย
อนุตตรังธรรมจักกังอวัตติตังอปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวา
มาเรนวา
พรหมนาวาเกนะจิวาโล
กัสมินเต
อิติหเตนะคะเนนะ
เตนะโมเตนะยาวะพรหมโลกาสาโพอาภุกันติอายัญจะสหัสสีโล
กธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลา
โลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัม
เมวะ
เทวานังเทวานุภาวังอัตโกภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอิติตังอายัสสมโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทัญโยตเววนา มัง อาโหสิ ติ
ภวตุสัพพมัง
คลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต